ปริญ ปริญ TV
ยังไม่จบนะคะ มากินต่อด้วย ขนมหวานที่ร้านใส่นม
EP
หิวอะไรมาจากไหนเนี่ย
2อันนี้ร้านใส่นม EP 2
มากินครั้งที่2ใช่ไหม
ใช่ร้านนี้ EP 2
EP 2
ว้าว
มาแล้วนะคะ บิงช
ช้อนอ่ะ
ู
ช้อนอ่ะ
ช็อกโกแลต
ช้อนอ่ะ
หาช้อนแล้วหาช้อนแล้ว ช้อนมาแล้ว เอาเลย อ่ะเรียกใกล้ๆ
ใครกิน
อันนี้มาก่อนเถอะ
เฮ้ยมันเลอะตรงนี้นิดนึงอ่ะ
เป็น มาพร้อมเพรียงกันเลย อื้อหือ
เอาเดี๋ยวก็หก
อันมาติดๆกันเลย ปังปิ้งเนยนม วันนี้เรามากินสายนม EP 2 โอ้โห กำลังเพลิดเพลินเลยอ่ะ โอ้โห เอาท้องที่ไหนมากินเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งกินส้มตำเสร็จ มาต่อด้วยของหวานที่ร้านใส่นมบ้านโป่ง
พอแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวหก
อื้อหือ
ข้างบนกินอะไร
อร่อยไหม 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 อื้อหือ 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 เด็กมีความสุข น่าฟินไหนน่าฟิน
ทำไมป๊ากินเร็วจังเลย
อร่อยไง
ทำไมป๊าไม่กินขนมปังของตัวเองบ้าง
มันเลอะอ่ะเห็นไหม
ไหน
เต็มตัวไปหมดแล้ว
แม่
ไม่เป็นไรเด็ก
น่าจะเป็นนิดเดียวมา
ๆ เอานั่งกินนิ่งๆ ปาไม้นี้ออกให้ก่อนนะ มันขวาง
ยิ้มคาเมลด้วย
คาราเมลหรือว่าอะไร นม ไม่ใช่คาราเมล นมข้นหวาน
ที่มีนมข้นหวานด้วย
เออ
ได้มันอร่อยอร่อย
ใช่
ต้องซีด้วย
นี่บิงชูหมดแล้ว ปังเนยนมหมดแล้ว เหลือ ปังนูเทลล่าของปริญปริญ ไหวไหมไหวไหม และแล้วก็หมดแล้ว ขนมหวานที่สั่งทุกอย่าง ทั้งปังเนยนม บิงชู แล้วก็ปังนูเทลล่า โอเค อร่อยนะคะปริญปริญไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องปริญปริญเพื่อเป็นกำลังใจให้ปริญปริญด้วยนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย